ครับขั้นตอนในการดาวน์โหลดแอป SISA Smart นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง สอง ตระกูลนะครับ ก็คือตระกูลที่เป็น Android กับตระกูลที่เป็น iOS นะครับ Android ก็ให้ไปที่ตัว Play Store นะครับ ส่วนตระกูล iOS นะครับ iPhone iPad นะครับ สามารถไปที่ตัว App Store นะครับ พิมพ์ให้เหมือนกันนะครับ พิมพ์เหมือนกันก็คือ SISA นะครับ หรือว่า SISA Smart นะครับ S I S A นะครับอ่าลองมาดูนะครับ SISA Smart นะครับอ่าตัวนี้นะครับ SISA Smart ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปม้าบินนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับในมือถือนะครับ พอดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวแอปตัวนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ยังตัวแอป SISA เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาเราจะเจอแบบนี้นะครับ ไม่ให้ใส่ username ไม่ให้ใส่ password นะครับ แล้วก็มีช่องลืมรหัสนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อเข้าครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราจะยังไม่เข้าฟังก์ชันนี้นะครับ เราจะต้องไปทำการเปิดการใช้งานซะก่อนก็คือตัวนี้นะครับ ตรงบรรทัดนี้นะครับ กรณีที่ยังไม่เปิดใช้งานคลิกที่นี่นะครับ ให้เราแตะนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ก็จะมีข้อกำหนดของบริษัทนะครับเลื่อนลงมาล่างๆนะครับ กดยอมรับ เมื่อกดยอมรับเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเจอหน้านะครับ เปิดการใช้งานตรงนี้นะครับ หมายเลขบัตรตรงนี้ก็คือหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ให้นักศึกษาหรือว่าผู้ปกครองนะครับ กรอกรหัสบัตรประชาชนนะครับ สิบสาม หลักลงไปนะครับ เมื่อกรอกจนครบ สิบสาม หลักถูกต้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะปรากฏชื่อนักศึกษาหรือชื่อผู้ปกครองนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้นะครับในกรณีที่มีชื่อกับนามสกุลเนี่ยแสดงว่ารหัสบัตรประชาชนหรือว่าข้อมูลเนี่ยครับอยู่ในฐานข้อมูลของวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าคลิกไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ผิด แต่ยังไม่มีเนี่ยนะครับ แสดงว่าข้อมูลนะครับ อาจจะมีการผิดพลาดนะครับ เลขบัตรประชาชนอาจจะไม่ตรงกับที่มีอยู่ในระบบของวิทยาลัยนะครับ หรือนะครับยังไม่มีข้อมูลครบถ้วนนะครับ อันนี้ให้นักศึกษาหรือว่าท่านผู้ปกครองเนี่ยนะครับ ติดต่อไปยังท่านอาจารย์ประจำชั้นของนักศึกษานะครับ เพื่ออทำการอัปเกรดข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าตัวเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับและนะครับถ้าเราใส่ถูกต้องนะครับ มีฐานข้อมูลครบนะครับ จะปรากฏชื่อนามสกุลนะครับ ถัดมาให้เราทำการกรอกอีเมลนะครับ กรอกอีเมลลงไปด้วยนะครับ อีเมลตรงนี้คือการ ยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งจะใช้ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านนะครับ หรือ password เนี่ยนะครับ เขาจะทำการให้เราเนี่ยใส่อีเมลนะครับ เพื่อยืนยันและค่า โปรแกรมจะทำการส่งนะครับ รหัสผ่านนะครับ ไปยังอีเมลที่เรากรอกนะครับ หรือนะครับให้เรา reset password นะครับ ยังอีเมลที่เรากรอกนะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับต้องกรอกด้วยนะครับ ถ้าไม่ทราบยังไงให้เราเข้าไปคลิกที่ตัว อีเมลในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะใช้อีเมลเดียวกันก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นของ Gmail ถ้าเป็น Android นะครับ หรือจะเป็นอันอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ต้องกรอกนะครับ เว้นว่างไม่ได้นะครับ รหัสผ่านนะครับ สองตัวนี้นะครับ คือเป็นรหัสที่ใช้ในการ ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ใช้แอปตัวนี้แหละนะครับ ใช้แอป SISA นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็กรอกรหัสผ่านนะครับ จะใช้เลขบัตรก็ได้ หรือจะใช้เลขตัวเลขอื่นก็ได้ที่เราสามารถจดจำได้นะครับ เลข จะต้องมีทั้งหมด หก ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนะครับ จะผสมตัวอักษรภาษาภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ทั้งสองช่องให้กรอกเหมือนกันนะครับ ให้กรอกเหมือนกันนะครับ กรอกเลขบัตร กรอกอีเมล และรหัสผ่านนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดใช้งานนะครับ เมื่อ คลิกปุ่มใช้งานเรียบร้อยนะครับ ระบบจะบอกว่าทำการเปิดใช้ระบบให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ และให้เรามาแตะที่ปุ่มกากบาทตัวนี้นะครับ เพื่อ นะครับที่จะนำ เลขบัตรที่เรากรอกเนี่ยนะครับ มา เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือ เลขบัตรนะครับ ที่เราจะกรอกนะครับ เดี๋ยวผมขอก๊อปเลขบัตรนิดหนึ่งนะครับ อ่าไม่ใช่ แบ็กก่อนนะครับ ตรงนี้ผมจะ ยืมนะครับรหัสบัตรประชาชนของท่านผู้ปกครองนะครับ อันนี้คือจะเข้า สู่โหมดที่เป็นแบบผู้ปกครองนะครับ จากนั้นผมก็จะ กรอก บัตรประชาชนนะครับกับรหัสผ่านนะครับ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าระบบนะครับ เมื่อเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปรากฏชื่อของท่านผู้ปกครองหรือชื่อของนักศึกษานะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าตาของผู้ปกครองกับนักศึกษาเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกันนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้คำว่าสแกนกับ คิว อาร์ Code นี้ก็คือจะเป็นข้อมูลของท่านผู้ปกครองหรือนักศึกษานะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนสแกนนี้คือนะครับสำหรับนักศึกษานะครับ เพื่อสแกนนะครับ คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการ ยืนยันนะครับว่าเรามาเรียนนะครับ ซึ่งจะมีแปะให้นะครับตรงทางเข้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ที่ปรึกษาจะแจ้งอีกทีนะครับ อันนี้จะต้อง ยิง คิว อาร์ Code นะครับในการเข้าเรียนนะครับ และนะครับเมื่อเลิกเรียนนะครับก็จะสแกน คิว อาร์ Code อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมาเรียนกับกลับนั่นเองนะครับสองครั้งนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับต่างๆนะครับซึ่งในนี้ก็จะปรากฏข้อมูลฟังก์ชันต่างๆของนักเรียนหรือนักศึกษา และตัวผู้ปกครองนะครับเข้าไปนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ ก็ปุ่มกระดิ่งนี้ก็คือในกรณีที่มีการสแกนบัตรเข้าเรียบร้อยแล้วนี้ก็จะแจ้งว่าเราสแกนบัตรเข้ามากี่โมงนะครับ หรือ ตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นข่าวสารจากทางวิทยาลัยแจ้งนะครับไปยังนักศึกษาหรือท่านผู้ปกครองเนี่ยก็จะปรากฏนะครับ กระดิ่งเตือนตรงนี้ว่ามีข้อความนะครับแจ้งเตือนมานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นการกำหนดการตั้งค่าต่างๆนะครับของตัวแอปพลิเคชันนะครับเช่นตั้งค่าภาษานะครับ reset password เปลี่ยนอีเมลเปลี่ยนเบอร์โทรอะไรพวกนี้นะครับสามารถเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับอย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาษาไทยนะครับแต่ถ้าเข้ามาครั้งแรกนะครับส่วนใหญ่นะครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมลองคลิกภาษาอังกฤษให้เห็นก่อนนะครับ นะครับเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับในกรณีที่เรานะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็คือคลิกเข้ามาที่ตัวรูปเฟืองตัวนี้นะครับค่า setting ตรงนี้นะครับให้มาคลิกตรงรูปโลกนะครับแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็แตะที่รูปเฟืองอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็น ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับของเราได้นะครับ กลับมาตรงนี้ครับท่านผู้ปกครองหรือนักศึกษานะครับก็แตะมาตรงนี้นะครับเพื่อเข้ามาดูข้อมูลนะครับด้านในนะครับ ในกรณีเราเข้าโหมดของผู้ปกครองนะครับก็จะปรากฏนะครับฟังก์ชันนะครับตัวนี้ก็คือรูปของฉันนะครับก็จะปรากฏ ตัว ข้อมูลของเด็กนักเรียนนะครับที่เป็นบุตรหลานลูกหลานของเรานะครับในที่นี้ก็คือ ปรากฏหนึ่งคนนะครับแต่ถ้าท่านผู้ปกครองมีบุตรหลานสองคนนะครับที่ใช้นะครับลิงก์กับเลขบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะครับก็จะปรากฏชื่อสองคนนะครับตรงนี้นะครับในที่นี้ก็คือมีคนเดียวนะครับเราสามารถ คลิกนะครับไปยัง ฟังก์ชันตรงนี้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดด้านในได้นะครับอพอคลิกเข้ามาด้านในก็จะปรากฏไอคอนนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเรียงกันไปเลยนะครับผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับอันแรกก็คือ วิทยาลัยตรงนี้นะครับก็คือเป็นข้อมูลของวิทยาลัยนะครับ เบื้องต้นนะครับชื่ออะไรที่ตั้งตรงไหนเบอร์โทรอะไรนะครับอีเมลอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดจากมาก็คือเป็นข้อมูลของนักศึกษาเองนะครับมีอะไรบ้างเรามาดูนะครับข้อมูลตรงนี้ก็จะปรากฏชื่อรหัสนักศึกษานะครับ ถ้ามีรูปใส่เรียบร้อยเนี่ยก็จะปรากฏรูปตรงนี้ด้วยของนักศึกษานะครับ เรียนระดับไหนสาขาอะไรวิชาอะไรยังไงนะครับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับชื่ออะไรนะครับอันนี้คือข้อมูลของนักศึกษานะครับ ตารางสอนนะครับ ก็คือเป็นตารางตารางเรียนของนักศึกษาเองนั่นแหละนะครับ ว่าเรียนอะไรนะครับ วันนี้นะครับเรียนอะไรนะครับ คลิกเข้าไปนะครับเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับพฤหัสสมมุตินะครับพฤหัสที่ หก ตุลาวันนี้นะครับ มีวิชาอะไรบ้างตั้งแต่เช้านะครับ เรียนกี่คาบกี่คาบนะครับ ในกรณีที่ข้อมูลครบถ้วนเนี่ยจะปรากฏนะครับชื่อวิชานะครับ ตรงนี้ให้เราเห็นนะครับ ตารางสอบก็เช่นกันนะครับ ถ้า มีใกล้สอบหรือว่ามีตารางสอบตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะยังไม่เห็นอะไรนะครับ เห็นแค่วันที่นะครับ ต่อมานะครับ พฤติกรรม ตรงนี้ก็คือ ยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ถ้าในกรณีที่ใส่เรียบร้อยเนี่ยก็คือจะมีพฤติกรรมเช่นทำผิดอะไรบ้าง ถูกกล่าวตักเตือนอะไรบ้าง หรือทำความดีอะไรบ้างนะครับ ก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ มีคะแนนให้มีการ หักคะแนนนะครับ ในหัวข้อพฤติกรรมนะครับ ผลการเรียนก็เช่นกันนะครับ ผลการเรียนก็คือวิชาที่เคยเรียนไปต่างๆนะครับ ในปีการศึกษาไหนเทอมไหนนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เกรดเฉลี่ยสะสมเท่าไหร่นะครับ พวกนี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลยว่าได้เกรดอะไรยังไงบ้างนะครับ วิชาที่ลงทะเบียนอันนี้ก็คือในกรณีที่นักศึกษาลงทะเบียนเพิ่มเติมเรียนเสริมนะครับ หรือวิชาที่ไม่ผ่านอะไรพวกนี้นะครับ ทางวิชาการก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ นักศึกษาสามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับ การมาเรียนก็คือการสแกนบัตรเมื่อกี้นะครับ ว่านักศึกษาสแกนบัตรเข้ามาเรียน สายไหมนะครับ กลับก่อนไหมหรือขาดเรียนไหมนะครับ ก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ถ้ายังไม่มีการสแกนก็จะไม่มีข้อมูล การเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะปรากฏว่า มีการค้างชำระนะครับ ค่าเทอมหรือค่ากิจกรรมค่าอะไรบ้างนะครับ สามารถคลิกเข้ามาดูได้เช่นกันนะครับ สามารถดูได้ละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็จะปรากฏอยู่นะครับ การประเมินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการประเมินของนักศึกษาหรือว่าตัว พฤติกรรมนะครับ คะแนนต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลนะครับเข้าไปนะครับ ส่วนส่วนสีขาวๆนี่ก็คือเป็น จะยังพาไปยังตัวเว็บแอปพลิเคชันนะครับ หน้าตาประมาณนี้แหละครับ แต่อยู่ในเว็บนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นมือถือเนี่ยอาจจะใช้ลำบากหน่อยนะครับ ก็จะใช้ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ น่าจะสะดวกกว่านะครับ ด้านล่างนะครับไม่มีอะไรก็กลับมาปุ่ม Home ก็คือหน้าแรกเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าฟังก์ชันที่เหมือนที่เรากดตรงนี้นะครับอ่าก็คือตัวนี้นะครับอ่ากระดิ่งเนี่ยอธิบายไปแล้วนะครับอ่าเบื้องต้นนะครับก็คือการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เป็นแอปพลิเคชันที่ให้ ตรวจเช็คนะครับ ข้อมูลของนักศึกษาลูกหลานหรือว่าตัวนักศึกษาเองเนี่ยเข้ามาตรวจเช็คนะครับว่า เราเนี่ยนะครับ ต้องการจะตรวจเช็คอะไรคะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเบื้องต้นแล้วก็เป็นการ ติดต่อสื่อสารประกาศต่างๆนะครับของวิทยาลัยเนี่ยแจ้งไปยังตัวผู้ปกครองและนักศึกษาให้รับทราบทั่วกันผ่านการแจ้งเตือนตัวนี้นะครับ อันนี้คือการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานนะครับ พร้อมกับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับ